สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องก่อนหน้านี้ฮะที่หายไปนะครับเกือบเดือน แฟนเพจโดนแฮ็กครับ <laughs> โดนแฮ็กแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะถ้าคุณเห็นรูปนี้ และรู้จักเขานะก็ รบกวนหน่อยแล้วกันว่า ไม่ต้องมาแฮ็กหรอก นะครับเพราะว่าในแฟนเพจผมมันไม่ได้มี สมาชิกเป็นแสนเป็นล้านขนาดนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เขาให้ความสนใจเรื่องการสร้างเครื่องมือช่วยงานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แฟนเพจผมไม่ได้มีสิทธิ์หรือผูกกับบัตรเครดิตหรืออะไร ส่วนใหญ่ก็คือ เวลาผมซื้อ ad ซื้อแบนเนอร์เสร็จเนี่ยก็จะทำการปิดนะครับปิดการชำระเงินออกทันทีนะครับไม่ได้มีการผูกเอาไว้แบบถาวรหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับก็วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในมุมของว่าเมื่อแฟนเพจที่เราอุตส่าห์ตั้งใจทำมาเนี่ย แบบว่าเป็นแฟนเพจคุณภาพนะครับไม่เน้นในเรื่องของการจะปั๊มไลค์ปั๊มอะไรเนี่ยโดนแฮ็กไปแล้วนะครับอุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยทำมา เราต้องทำยังไง แล้วก็แชร์ให้เห็นว่าวิธีการติดต่อกับ ผู้ดูแลหรือผู้ support ของ Facebook เนี่ย ต้องทำยังไงแล้วก็ต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสิ่งแรกที่ผมทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกที่ผมทำก่อนอื่นเลยนะครับ เอาความรู้สึกก่อนนะครับครั้งวันแรกที่โดนแฮ็กเนี่ยน่าจะเป็นประมาณวันที่ 10อันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับเดี๋ยวนะ น่าเป็นวันที่10นะครับ10จริงๆโดนมาตั้งแต่วันที่9แล้วนะครับวันที่9แล้วก็รู้สึกแปลกๆแล้วอาการมันแปลกๆคือเอ๊ะทำไมแฟนเพจมันบางทีก็ การโพสต์เข้าไม่ได้หรือการแชร์ไม่ได้หรือเข้าไปดู แชทไม่ได้อะไรเงี้ย สักแป๊บหนึ่งพอหลังจากวันที่10ขึ้นไปปั๊บเนี่ยสิทธิ์ของผมนะครับที่จะเป็นผู้ดูแลแฟนเพจ กับแม่ค้าอ้อมนะครับคุณรัชดาพรเนี่ยกลายเป็นผู้วิเคราะห์ทันที นะครับก็เลย ผมไม่มั่นใจว่า ทางคนที่แฮ็กเนี่ยเขาต้องการเตือนหรือว่าอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าผมไปทับไลน์เขาหรือเปล่านะครับในการสร้างเครื่องมือพวกนี้ นะครับแต่เขาไม่ได้เอาสิทธิ์ของผมนะกับแม่ค้าอ้อมออกจากแฟนเพจทันที นะยังคงให้สิทธิ์เป็นผู้วิเคราะห์อยู่ นะครับอันนี้ผมไม่รู้เนาะว่าจุดประสงค์เขาคืออะไรผมก็เลยด้วยความที่ว่าเป็นผู้วิเคราะห์ผมก็เลยสามารถเข้าไปดู ไทม์ไลน์ความเป็นไปเป็นมาหรือความเคลื่อนไหวของแฟนเพจของ ที่โดนแฮ็กไปได้นะครับก็จะเห็นว่า ตารางเวลาเนี่ยมีการ ใช้สิทธิ์ของคุณอ้อมนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงผู้ดูแลหรือผู้ มีบทบาทในแฟนเพจเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมก็เลยตามไปอีกนะครับตามไปอีกก็เลยได้ทราบว่า น่าจะมาจาก มือถือนะครับมือถือเพราะว่าปกติแล้วถ้ามาจากคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปหรืออะไรก็ตามเนี่ย ระบบของ Facebook เขาจะมีการแจ้งเตือนว่ามีการล็อกอินหรือการเข้าใช้ ข้อมูลบัญชีของเราเนี่ย ในสถานที่อื่น นะครับโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ระบบอีเมลก็ดีหรือการแจ้งเตือนผ่านระบบของ Facebook ของแม่ค้าอ้อมก็ดีเนี่ย ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยหรือ มีการแจ้งเตือนแต่มีการอาจจะไปดัดแปลงหรือลบข้อมูลการแจ้งเตือนอะไรออกอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่อยากจะลงลึกอะไร นะครับอันนี้ก็คือในรูปแบบเดี๋ยวเราไปดูกัน step by step เนาะว่าต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างไปดูกันครับ โอเคครับหลังจากที่แฟนเพจโดนแฮ็กนะครับสิ่งแรกเลยนะครับเราต้องเข้าไปในบัญชีที่ ถ้าเป็นไปได้นะถ้าบัญชี Facebook คุณยังไม่โดนแฮ็กไปนะครับถ้าบัญชี Facebook ยังไม่โดนแฮ็กไปนะครับก็เข้าไปในบัญชีที่ Facebook ที่คุณ เป็นเจ้าของนะครับนะเข้าไปในบัญชี Facebook ที่คุณเป็นเจ้าของแล้วก็เป็น Facebook ของคุณเองอะไรเงี้ยนะครับจากนั้น ต้องเข้าไปที่ ในส่วนของความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับจากนั้นกดไปที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับไปที่ศูนย์ช่วยเหลือเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะเข้ามาหน้านี้ในหน้าศูนย์ช่วยเหลือนี่ครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับให้กดไปที่ศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจตรงนี้นะครับแต่เงื่อนไขมีนิดนึงก็คือบัญชี Facebook ของคุณเนี่ยต้องเป็นบัญชีที่ผ่านการซื้อแอดมาก่อนของบัญชีนี้นะถ้าบัญชีที่เป็นผู้ดูแลเพจเนี่ยยังไม่เคยซื้อแอดซื้ออะไรเนี่ยการช่วยเหลือมันปุ่มมันจะไม่เกิดนะครับพอกดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะเป็นปุ่มอย่างนี้เมื่อกี้หายไปแล้วนะครับหายไปแล้ว ก็คือปุ่มนี้แหละ นะครับคือปุ่มนี้ก็กดเริ่มต้นเข้าไปนะครับติดต่อฝ่ายสนับสนุนโฆษณานะครับเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็นเคสที่เดี๋ยวผมอาจจะขอเบอร์บางอย่างเอาไว้นะ เราก็จะต้องเลือกบัญชีนะครับที่เกิด มีปัญหานะครับสมมติว่า เราเลือกบัญชีนะครับเสร็จแล้วเราก็เลือกปัญหาที่เรา เกิดขึ้นนะครับ บัญชีฉันโดนแฮ็กอะไรเงี้ย นะครับสมมุตินะเสร็จแล้วคุณก็กรอกรายละเอียดนะครับกรอกรายละเอียดแล้วก็กรอกเบอร์โทรอีเมล นะครับอีเมลเนี่ยจะต้องเป็นอีเมลที่สามารถติดต่อคุณได้นะครับ นะครับคุณก็ระบุปัญหาเข้าไปนะครับระบุไปเลยว่า บัญชีคุณโดนอะไรโดนแฮ็กโดนเปลี่ยนสิทธิ์ ผู้ดูแลแฟนเพจแล้วคุณก็แนบลิงก์แฟนเพจที่คุณเป็นผู้ดูแลไปด้วยนะครับหลังจากนั้น ถ้ามีรูปภาพที่เป็นภาพประกอบหน้าจอเนี่ยคุณก็เลือก browse ไปด้วยนะครับเลือก browse ไปด้วยในตรงนี้นะครับเสร็จแล้ว เมื่อแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้เรากรอกไปแล้วเนี่ยให้เราเริ่มในส่วนของกดปุ่มเริ่มแชททันทีพอเริ่มแชทแล้วเนี่ย ไม่นานครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรแหละติดต่อกลับมานะครับติดต่อกลับมาเหมือนเราแชทคุยกันนี่แหละว่าเขาก็จะสอบถามเราว่า มีอะไรให้ช่วยอะไรเงี้ยคุณก็คุยเลยว่าแฟนเพจคุณโดนอะไรหรือบัญชีคุณโดนแฮ็กบัญชีคุณโดนบล็อกอะไรเงี้ย นะครับแล้วคุณต้องการ เอาก็เอาได้จะได้แฟนเพจคืนเขาก็จะถามเลยว่าแฟนเพจURL แฟนเพจคือ URL ไหน ลิงก์ไหนนะครับแล้วก็ พยายามส่งข้อมูลให้เขาให้ครบให้เจ้าหน้าที่ให้ครบนะครับในเรื่องของข้อมูลที่คุณโดนเวลาไหนช่วงเวลาไหนแล้วก็ ในอีเมลที่เป็นอีเมลของบัญชีเนี้ยบัญชีที่คุณ โดนแฮ็กเนี่ยอีเมลที่ผูกกับ Facebook ไว้เนี่ยมีการแจ้งเตือนไปที่อีเมลหรือเปล่าหรือในบัญชี Facebook คุณเองเนี่ยมีการแจ้งเตือนหรือเปล่าว่ามีการเปลี่ยนสิทธิ์หรืออะไรเงี้ย นะครับมีการล็อกอินเข้าผิดปกติอะไรมีเขาจะถามหมดเลยนะครับแล้วก็บริการต่อมาคือเขาจะถามว่าผู้ดูแล <coughs> ผู้มีสิทธิ์ดูแลเพจเนี่ยก่อนหน้าที่จะโดนเปลี่ยนอะไรเงี้ยคุณให้สิทธิ์กับ User ID คนไหน นะครับเขาก็จะเริ่มทำการสืบสวนในเบื้องต้นว่า ชื่อนั้นชื่อนี้คุณรู้จักหรือเปล่านะครับแต่ในขั้นตอนนี้คุณจะยังไม่ได้แฟนเพจคืนนะครับเพราะว่า คนที่มาคุยกับคุณจะเป็นเพียงคนรับเรื่องแล้วรับเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่งต่อไปที่ฝ่ายเทคนิคอีกทีหนึ่ง ซึ่งอาจจะใช้เวลา ที่ผมเคยเจอนะเร็วสุดก็ประมาณ 3-4 วันนะครับอย่างของผมเนี่ยประมาณ10กว่าวันนะครับ10กว่าวันจากวันที่10ก็ได้คืนประมาณวันที่ เท่าไหร่อ่ะ22นะครับจากวันที่10นะก็2อาทิตย์ก็ตีไป2อาทิตย์แหละนะครับของผมนะกว่าจะได้คืนแต่ว่าผมก็ตามจี้2รอบแต่ไม่ได้ตามจี้ทุกวันนะก็คือต้องเว้นระยะเวลาให้เขาทำงานนะครับถึงตามจี้ไปก็ไม่มีผลนะครับนะ ในเคสของผมเนี่ยก็ได้คืนมาแล้วนะครับในเคสของผมนะครับในเคสของผมในส่วนของการกรณีที่เราเปิดเคสไปแล้วแล้วเคสเรายังไม่ถูกดำเนินการหรือว่าอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยเราสามารถเข้ามาตรวจสอบเคสของเราได้ว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนและก็สามารถที่จะทวงถามไปได้อย่างเช่นส่งคำขอการอัปเดตเนี่ยพิมพ์เข้าไป นะครับพิมพ์เข้าไปว่าตอนนี้เรื่องถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยมาส่งคำขอที่นี่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเนี้ยก็จะมีคนที่เขามาตอบมาอะไรอยู่เสมอนะครับอีเมลรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย ก่อนที่ตอนที่ผมทำการ แจ้งเรื่องเข้าไปเนี่ยปัญหาของผมอย่างแรกเลยคืออีเมลที่ใช้กับบัญชีเนี่ยเป็นอีเมลของ Hotmail ซึ่งอีเมลเนี่ย ไม่ได้ใช้มา10กว่าปีแล้วแล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอีเมลได้ ดังนั้น อีเมลที่เราจะแจ้งให้เขาทราบนะครับ นะเขาจะพนักงานเขาจะถามนะครับเมื่อทำการ ตรวจสอบข้อมูลแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะแจ้งผ่านอีเมลที่เป็นอีเมลที่ผูกบัญชีไว้ ในขั้นตอนนี้เราสามารถบอกให้เขาว่าบอกกับผู้ให้บริการนะครับที่แชทกับเราอยู่เนี่ยเป็นอีเมลอื่นได้นะครับเป็นอีเมลอื่นได้แล้วก็แจ้งอีเมลที่เราต้องสามารถใช้งานได้นะต้องเป็นอีเมลที่สามารถใช้งานได้คุณเข้าไปเช็คเมลได้เป็นระยะนะครับแจ้งไปทางผู้ให้บริการนะครับคนที่แชทกับคุณอยู่นะครับดังนั้นข้อมูลที่คุณต้องเตรียมไว้คือ 1. URL แฟนเพจนะ 2. ลิงก์โปรไฟล์ Facebook ที่เป็นผู้ดูแลแฟนเพจเก่านะฮะของเดิมที่ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนนะครับมี ลิงก์ URL แบบคนไหนบ้างนะครับมีใครบ้างก็แนบเข้าไป รวมถึงลิงก์ URL ของผู้ที่มีบทบาทอื่นๆด้วยคุณก็แนบลิงก์ URL เข้าไปนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลสถานะตารางเวลาที่มีการ วันที่แฮ็กเวลาที่แฮ็กอะไรเงี้ย สามารถที่จะ ระบุพิกัดให้เขาได้จะยิ่งดีนะครับอย่างกรณีของผมเนี่ยฮะผมเปิดรูปนี้ให้ดูผมก็จะแนบรูปพวกนี้เข้าไปว่าเนี่ยตอนนี้วันนี้คือกรอบสีแดงที่วันที่โดนแฮ็กเวลาให้โดนแฮ็กก็จะมีบอกหมดเนี่ยนี่คือหน้าของ Facebook นะครับนี่ในแฟนเพจนะประวัติการจัดการแฟนเพจ ก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับแล้วก็ ตัวนี้คือผู้ดูแลแฟนเพจอะไรเงี้ยของเดิมนะครับของเดิมก่อนที่ถูกเปลี่ยนนะครับเขาก็จะถามว่าคุณรู้จักคนชื่อนั้นชื่อนี้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ถามนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าคุณไม่ได้เปลี่ยน password หรือเข้าไปดูแล password ของบัญชีคุณเหรอจริงๆดูแลนะครับแต่จริงๆแล้วในช่องทางที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงหรือเข้ามาที่บัญชีเราแล้วเข้าไปเปลี่ยนแปลงแฟนเพจของเราเนี่ย มันไม่ได้มีช่องทางเฉพาะการล็อกอินผ่านระบบธรรมดานะฮะแต่มันจะมีช่องทางอื่นด้วยซึ่งอันนี้ก็รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมคงไม่ไปลงลึกแล้วกันเดี๋ยวมันจะการเป็นชี้เป้านะครับ แฟนเพจที่ผมโดนแฮ็กมี หลักๆก็คือ ตัวแฟนเพจ เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูเนาะคือแฟนเพจนี้ที่โดนแฮ็กไปนะครับอีกแฟนเพจหนึ่งก็คือ แฟนเพจชื่อว่าแฟนเพจนี้ครับโดนแฮ็กไปและแฟนเพจนี้บอกเลยว่าไม่ได้คืนนะครับไม่ได้คืนเลยนะตอนนี้ก็มีการแชร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมแชร์ดาราแชร์อะไรมั่วซั่วหมดเห็นไหมฮะอันนี้คือแฟนเพจที่โดนแฮ็กไปนะไม่ได้คืนเลยอันนี้คือเพราะว่าแฟนเพจเนี้ยผมไม่ได้ซื้อ ad นะครับผมไม่ได้ซื้อ ad เลยแฟนเพจนี้นะโพสต์ล่าสุดก็คือวันที่16พฤษภาคม2021ซึ่งเป็นปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อ ad ซื้ออะไรเลยนะครับแฟนเพจนี้สร้างมานานมากนะครับก็ยังสังเกตว่าจะมีลิงก์ URL แฟนเพจเว็บผมแล้วก็เป็นบล็อกนะครับแล้วก็เบอร์โทรผมด้วยที่อยู่ในนี้ นะครับเป็นอีเมลของผมหมดเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้คืนเพราะว่าผู้ดูแลแฟนเพจเนี่ยเป็น เหมือนกับว่าเป็น ID หนึ่งของผม แล้วก็ ID นั้นเนี่ยไม่เคยได้ซื้อ ad เลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อ ดูขอคืนได้นะครับ แต่ผมจะลองดูอีกทีนึงว่าตรงนี้จะได้คืนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแฟนเพจตัวนี้เป็นแฟนเพจที่แชร์ในเรื่องของงานประดิษฐ์อย่างเดียวเลยเห็นไหมฮะเป็นงาน DIY อันนี้คือตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมโพสต์เอง นะครับ เป็นงาน DIY อันนี้ผมทำ AdSense นะครับ AdSense ก็คือดึงคนเข้าไปดู บล็อกตรงนี้ นะครับ ดึงคนเข้าไปดูบล็อกว่าเรื่องงาน DIY ต่างๆนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้คืนนะครับ โดนในเวลาที่ไล่ๆกันครับแฟนเพจเนี่ยแฟนเพจตัวเนี้ยโดนวันนี้สมมตินะโดนวันนี้แฟนเพจอีกแฟนเพจหนึ่งก็โดนวันต่อมา ซึ่งทั้งสองแฟนเพจมี ID ที่ผูกติดกันนะครับ ก็คือเป็น ID นี้ ID ของคุณอ้อมนะครับ เป็นผู้ดูแลอยู่ เขาก็ใช้สิทธิ์ของตรงนี้แหละเข้ามาดูเข้ามาโพสต์เข้ามาเปลี่ยนสิทธิ์นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่า เดี๋ยวขอยื่นเรื่องไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นอีกแฟนเพจหนึ่งนะ ก็ วันนี้มาแชร์ข้อมูลประมาณนี้ครับรายละเอียด เดี๋ยวไปดู สถานะการแชทกันว่าเขาจะถามเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคนี่คือสถานะการแชทนะครับ เริ่มแรกคือเขาก็ หลังจากที่เรากดแชทไปใช่ไหมครับเขาจะบอกว่าสวัสดีขอบคุณ แล้วก็เขาจะบอกเลข ID ที่สถานะของเรานะครับ เป็นเคสของเรา ซึ่งเคสตรงนี้ของผมมันเคสตรงนี้มันเริ่มมันน่าจะปิดไปแล้วนะครับ เพราะผมได้แฟนเพจขึ้นแล้ว แล้วก็เขาจะบอกว่าติดต่อ เรื่องถูกถอดถอน บทบาทผู้ดูแลเพจ เขาชื่อว่ากินนะ ผมไม่รู้ว่าเป็น AI หรือเป็นคนจริงๆนะ แล้วก็เราก็ขอบคุณมากนะคะอะไรก็ว่ากันไปแชทเสร็จปุ๊บเราก็ส่งข้อมูลเลยปั๊บเขาให้ ขอลิงก์เพจนะครับแล้วก็ส่งลิงก์อันนี้ URL เพจนะครับ เดี๋ยวนะ URL เพจนี่นะครับ เราก็ส่งลิงก์เข้าไป อันนี้ผมส่งไปหมดเลย นะครับลิงก์ URL Facebook นะครับ แล้วก็ ส่งอีกทีนึงเป็น URL เพจ แล้วก็เขาก็ตรวจสอบนะครับ จากรูปที่คุณอ้อมแนบมาคือผมแนบรูปเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ ว่าที่ผม วงกรอบสีแดงนะครับได้มาในส่วนที่นัดตอบสีแดงนั้นคือคุณอ้อมไม่รู้จักบุคคลดังกล่าวใช่ไหมอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่เข้ามาใช้สิทธิ์สวมสิทธิ์ ของคุณอ้อม แล้วก็เปลี่ยนสถานะนั่นเอง เราก็ตอบไปเลยครับแชท เขาก็จะถามนี่ฮะถามเขาจะถามถี่นะ ดังนั้น ข้อมูลที่คุณก่อนที่จะทำการแชทเนี่ยคุณต้องเตรียมข้อมูลให้ครบก่อน อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เก็บให้ครบก่อนเสร็จแล้วเราก็แจ้งเข้าไปทั้งหมดเลย เขาก็ถามว่ามีการแจ้งเตือนเรื่องการแจ้งเตือนอีเมลเนี่ยอันนี้สำคัญนะ ซึ่งตอนนี้เราก็บอกเลยว่าไอ้เมลเนี่ยมันไม่ได้ใช้มานานมากแล้ว นะครับ เสร็จปั๊บแล้วเขาก็จะบอกว่าได้ ทำการเปลี่ยนรหัสผ่าน คือคำแนะนำของเขาแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการแชทนะครับผมไม่รู้ว่าเนี่ยคือคนจริงๆหรือเป็น AI นะแต่ในด้วยคำที่เขาใช้เนี่ยเป็นคำที่ smooth มาก นะครับเป็นคำที่ smooth มากดังนั้น ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราต้องเตรียมให้พร้อมนะครับก่อนที่จะทำการ โพสต์หรือแชทเข้าไปถามนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในเรื่องของเพจ DIY อีกทีหนึ่งว่าได้คืนหรือเปล่าเนาะ ก็คลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับอย่างแรกเลยคือไม่ต้องตกใจนะครับว่าแฟนเพจเราโดนแฮ็กไปเนี่ยเราจะได้คืนไหมไม่ได้คืนยังไงเพราะถ้าข้อมูลเราครบแล้วเราเป็นเจ้าของแฟนเพจจริงๆเราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าข้อมูลติดต่อในแฟนเพจเนี่ยเป็นของเราหมดนะครับแล้วก็สถานะประวัติการแก้ไข IP มันมีอยู่แล้วเขาสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วซึ่งถ้าเราได้ใช้บริการในเรื่องของแอดของกับเขาอยู่แล้วเนี่ย แน่นอนว่า เขาก็จะมองว่าเราเป็นลูกค้าคนหนึ่งแล้วก็เขาก็จะพยายาม ติดตามแล้วก็ทวงแฟนเพจที่เรา ทุ่มตัวหรืออุตส่าห์ ปลูกปั้นออกมาเนี่ยกลับคืนมาให้เราแน่นอนนะครับดังนั้นก็ ขอให้โชคดีกับการ ทำอีคอมเมิร์ซกับการทำงานค้าขายหรือการท่องโลกออนไลน์นะครับ คลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วสวัสดีครับ